สวัสดีค่ะนี่นะคะอยู่กับน้องไดนะคะ น้องไดมีส่งรถนอกสถานที่นะคะ เป็นจังหวัดชลบุรีนะคะ ส่งเจ้าตัว Suzuki Ciaz นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูบรรยากาศกันได้เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เราก็เข้ามาในซอยบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ พี่เหน่งคะจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
เอ่อ ง่ายมากครับมาบริการถึงหน้าบ้านเลยครับ
<laughs> บริการแล้วก็อนุมัติไวไหมคะพี่เหน่ง
ก็2 วันรู้เรื่องครับ2 วัน
2 วันรู้เรื่องเลยพี่เหน่งการันตีขนาดนี้แล้วนะคะ พี่เหน่งคะฝากเชิญชวนสำหรับพี่ๆที่กำลังสนใจออกรถที่ร้านหนูหน่อยค่ะ
มั่นใจครับเพราะผมบอกผมก็
มัน
ดูทาง Facebook อย่างเดียวครับ
ดูทางเฟซบุ๊กอย่างเดียวก็คือ
รถไปดูเลยครับ
รถไปดูเลยมาส่งถึงที่เลยนะคะพี่เหน่งของเราการันตีแล้วนะคะค่ะพี่เหน่งจ๋า
แล้วก็ เซลล์เขาก็ ทำอะไรไม่ไปบ้างเขาก็ อัปเดตให้ตลอดครับ
อัปเดตตลอดสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถนะคะ สามารถออกได้ที่เต็นท์ K&N AUTO CAR นะคะ หรือช่องทางการติดต่อลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ
รถสวยคุณภาพเยี่ยมครับ